มาสรุปจุดเด่นของ Infinix Hot 50 Pro Plus ตัวนี้ใช้ชิปเซ็ตของ Helio G100 จากที่ผมทดสอบมานะ เล่นเกมได้ไหลลื่น คุมความร้อนได้ดี 5 ปี TUV Fluency ผ่านการทดสอบและได้รับการรับรองประสิทธิภาพ 5 ปี ให้ผู้ใช้ได้รับประสบการณ์การใช้งานที่ราบรื่นตลอด 5 ปี ตัวเครื่องดีไซน์บาง 6.8 มิล เดี๋ยวผมจะลองเอามาเทียบกับ Infinix Zero 40 5G ที่ผมใช้งานอยู่ เห็นไหม บางกว่ากันเยอะเลยทุกคน ใครที่ชอบมือถือบางๆแบบนี้นะ ต้องถูกใจแน่นอนทุกคน บางมาก หน้าจอ AMOLED ขอบ 3D Curve Refresh Rate 120 Hz ยังไม่พอนะ สามารถสแกนนิ้วบนจอได้ โอ้โห เป็นไง เร็วไหม เร็วยังไม่พอ เท่ด้วย โอ้โห ที่หน้าจอใช้กระจก Corning Gorilla Glass แข็งแรง ทนทาน ป้องกันรอยขีดข่วนได้ดี แบต 5,000 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว 33 วัตต์ เวลาที่เสียบชาร์จนะครับ ดูนะ นี่ เขาจะมีให้เราปรับความเร็วด้วยนะ มีชาร์จในอุณหภูมิต่ำ ชาร์จแบบ smart แล้วก็ชาร์จเร็ว นี่ เห็นไหม ชาร์จเร็ว 33 วัตต์นะทุกคน เวลาที่เราเล่นเกมสามารถใช้งานบายพาสชาร์จได้ด้วย นี่นะ การชาร์จแบบบายพาสตรงนี้นะ ดูนะ การชาร์จแบบบายพาสเมื่อโทรศัพท์ของคุณเชื่อมต่อกับสายชาร์จของแท้ ระหว่างเล่นเกมหรือเล่นวิดีโอ แหล่งจ่ายไฟจะเลี่ยงจ่ายไฟผ่านแบตเตอรี่ให้กับโทรศัพท์โดยตรง เพื่อช่วยป้องกันความร้อนสูงจนเกินไป และยืดอายุการใช้งานแบตเตอรี่ นี่คือข้อดีของบายพาสชาร์จ โอ้โห เป็นไง มีบายพาสชาร์จด้วย มาดูที่ X-Boost นี่เราสามารถปรับได้ด้วยนะ มีโหมดประหยัดพลังงาน โหมดสมดุล แล้วก็โหมดประสิทธิภาพ โอ้โห ดู frame rate วิ่ง 90 เลยทุกคน Infinix Hot 50 Pro Plus เขามี AI Eraser ด้วย เดี๋ยวผมทำให้ดู อันนี้ผมไปเที่ยวมานะ ทุกคนดูนะ กดแก้ไข นี่กดแก้ไขนะครับ แล้วก็มาที่เครื่องมือการลบอัจฉริยะ ดูดิ เห็นไหมลบทั้งหมด โอ้โห เป็นไง ใช้ได้ไหม แถมท้องฟ้าไม่โปร่ง สามารถปรับได้ ดูนะ อันนี้เรียกว่าปรับหลังกล้องนะทุกคน ดู น่าเล่นไหม จากภาพนี้ที่มีคนอยู่ในฉากเยอะแยะ เราตัดคนออกนะ แล้วก็ปรับสีท้องฟ้า ได้ภาพที่สวยเลยเห็นไหม เดี๋ยวมาดูในส่วนของการใช้งานกันบ้าง นี่ผมให้ดูตรงนี้ก่อนเลยนะ ตัว Infinix Hot 50 Pro Plus ตัวนี้จะรองรับ 4.5G แล้วก็รองรับทั้ง 2 ซิมเลยนะ เห็นไหม ขึ้น 4.5G เลยนะครับ ในส่วนของการใช้งานโซเชียลบอกได้เลยว่าอย่างลื่น ไม่ว่าจะเปิดหน้าต่างลอยแบบนี้ หรือว่าจะเปิด2หน้าจอแบบนี้ ก็สามารถทำงานได้ ปรับได้ด้วยนะ ดูดิ นี่แนวนอน แนวนอนก็ปรับได้ ดูนะ เล่นเฟซไปด้วย TikTok ไปด้วย ไซส์แบบนี้กำลังดีเลยนะ แล้วที่หลายๆคนถามผมมา ขอบโค้งเนี่ย จอลั่นหรือเปล่า นี่ผมจะให้ดูตรงนี้ เขาจะมีการป้องกันการสัมผัสขอบผิดพลาด ก็จะมีให้เลือกอัจฉริยะ เข้ม แล้วก็อ่อน คุณตั้งไปเลยนะ เข้ม เวลาที่เราจับโดนสีแดงแบบนี้ ขอบไม่ลั่นนะทุกคน ดูดิ แล้วก็ใช้ในส่วนของการเล่นเกมได้ด้วยนะ อันนี้เดี๋ยวผมเข้าโซเชียลให้ดู นี่เห็นไหม เห็นไหม จับอย่างเงี้ย ลั่นไหมอ่ะ ไม่ลั่นนะ จอโค้งบางรุ่นนะ ไม่มีระบบนี้ เวลาจับนะ อย่างนี้นะ มันเด้งเลย ติ๊ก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 นี่ เห็นไหม ไม่ลั่นนะทุกคน ดู จับแบบนี้เลย เห็นไหม ใช้ได้ไหม คือเขามีระบบป้องกันมาให้อยู่แล้วทุกคน แล้วหน้าจอของรุ่นนี้นะ ใช้ตัวเดียวกับเรือธงเลยนะ หน้าจอกระจก Corning Gorilla Glass แข็งแรงทนทาน ป้องกันรอยขีดข่วน ถ้ากลัวรอยขีดข่วน ในกล่องเนี่ยเขาจะมีฟิล์มกระจกมาให้เรานะทุกคน เป็นฟิล์มกระจกแบบขอบโค้ง เรียกว่าเข้ารูปเลยนะ ไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่ม มีมาให้พร้อมใช้งานเลย สำหรับ YouTube สามารถดูได้ที่ความละเอียดสูงสุด 1440p 60 frame rate หรือว่าความละเอียดแบบ 2K นี่นะครับ ความละเอียดแบบ 2K อย่างลื่น เรียกว่าลื่นเลยแหละ ดู เอาแบบว่าไม่มี buffer นะ เห็นไหม โหลดเร็วไหม ลองดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ นี่นะ ผมเปิดที่ความละเอียด 2K โอ้ยังลื่น โห แล้วหน้าจอสีสวยด้วยนะ สีสวยไหม นี่ เห็นไหม ลั่นไหมอ่ะ เนี่ย จับแบบเนี้ย ลั่นไหม เนี่ย จับให้ดูเนี่ย แบบเนี้ย ขอบจอไม่ลั่นนะทุกคน ดูดิ คุณจะจับใช้งานแบบไหนอ่ะ อย่างเงี้ย เห็นไหม สำหรับช่องผมเนี่ยขาดไม่ได้เลยนะ ในส่วนของการทดสอบลำโพง มาทดสอบเสียงลำโพงซ้ายขวากัน เบื้องต้นลำโพงแยกเสียงซ้ายขวา ผมลองสลับด้านดูนะ นี่สวิตช์ด้านนะครับ เวลาที่เราสวิตช์ด้านลำโพงสวิตช์ตามนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบ Netflix แล้วก็เสียงของลำโพงกันต่อเลยสำหรับ Netflix คุณสมบัติทางเทคนิคของการเล่นค่า YY L1 ความละเอียดสูงสุดในการเล่นจะได้ภาพแบบ Full HD
山奥に住んでいた少年の頃、ドラゴンボールを探して仲間たちと出会う。
ข้าไม่กินเนื้อของสัตว์ที่มีเลือดสีแดง เหมือนกับมนุษย์ขอผ่านเจ้าค่ะ
กินซะเถอะนะ
อ้าวพวกนาย มาสเตอร์เปีย มาทำอะไรกันที่นี่
ฉันก็อยากจบไวๆแล้วออกจากประตูนี้ค่ะ ฉันจะคว้าที่หนึ่งออกไปค่ะ
มาแล้วส่งมาทางนี้
九明师弟说这些给我听，不知何意。
มาทดสอบฟังเสียงจากจุกกันบ้าง
มันดีที่ฉันไม่รู้สึก ให้เธอกอดฉันไว้ให้นานแค่ไหนฉันก็ไม่รู้สึกแววตา
บอกกับฉันได้ไหม ว่ามันเป็นความจริงหรือว่าฉันคิดมา
ก่อนตอนนั้นฉันคอยเธออยู่ เธอบอกเธอรู้
เรื่องราวที่ใครพูดกัน มันไม่เหมือนที่ฉัน
สำหรับคะแนน AnTuTu ที่ผมทดสอบไว้นะครับ จะอยู่ใน rate 400,000 ต้องบอกว่าคะแนนที่ทดสอบเนี่ยจะได้มากกว่า G99 นะครับ แต่ถามว่าห่างกันเยอะไหมก็ไม่ได้ห่างกันเยอะนะ แต่ขอบอกว่าตัวนี้เวลาเล่นเกมนี้เครื่องไม่ค่อยร้อนนะครับ เรียกว่าทำอุณหภูมิได้ดีกว่า มาที่ CPU ตัวนี้ได้ 103,000 นี่นะครับ Helio G100 GPU 70,000 Mali G57 MC2 Mem 100,000 แล้วก็ UX 101,000 มาดูในส่วนของ Storage Test คะแนนจะได้ 43,285 ตัวนี้จะเป็น UFS 2.2 สำหรับ Multi Touch Test ของรุ่นนี้จะได้อยู่ 10 จุด และตัวนี้ยังรองรับ Wet and Greasy Touch Perception Test ก็คือเมื่อมือมันหรือเปียกก็ยังสามารถทัชสกรีนจอได้ติด Touch Sample Rate ของรุ่นนี้จะอยู่ที่ 360 เฮิรตซ์ โห เป็นไง ดูนะปึ๊บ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 ไหลลื่นนะทุกคน ทัชนี่แบบติดนิ้วอะ่ะสำหรับเกม Free Fire สามารถปรับสูงสุดได้แล้วก็เปิด 90 frame rate ได้ เรียกว่าเล่นกันแบบไหลลื่นเนียนตา แล้วดูนะทุกคน นี่ ตัวเครื่องนี่อย่างบางเลยนะ เวลาที่จับนี่เรียกว่าถนัดมือมาก แถมเล่นนานๆนี่เครื่องยังไม่ร้อนเลยนะ สำหรับเกม ROV เราสามารถปรับได้สูงตามนี้เลยนะ
ยังไม่ทันได้นอนเลย
ดู frame rate นะครับ 59 นะเมื่อกี้ 59 60
อยากจะเชื่อ
ไม่ถึง ตีป้อมสิครับ จังหวะนี้ เย้ ที่เล่นมานี่เรียกว่าอุ่นๆนะครับไม่มีร้อนเลยนะ ผมว่าแบบนี้เล่นได้นานอ่ะ มาที่ PUBG Mobile ผมเลือกกราฟิกลื่นไหล frame rate Ultra มาดูที่ gyroscope นะครับดูนะ ไม่หน่วงเลยทุกคนอย่างนิ่งอ่ะ มาที่ Call of Duty Mobile ผมตั้งคุณภาพกราฟิกกลาง frame rate สูง สำหรับเกม Call of Duty Mobile เนี่ย frame rate ก็จะอยู่ที่ประมาณ 59-60 นะครับ นี่ให้ดูนะ โอ้โห มาที่ Genshin Impact คุณภาพกราฟิกสามารถปรับสูงได้ แล้วก็ frame rate ผมแนะนำเป็น 45 แบบนี้เล่นได้อยู่นะทุกคน ถ้า frame rate 60 ก็อาจจะมี lag บ้าง ในส่วนของถ้าเราปรับต่ำกว่านี้ก็ไหลลื่นเลยนะ นี่เป็นยังไงบ้างใช้ได้ไหม เล่นได้เลยนะทุกคน คือผมจะบอกว่าถ้าเราปรับต่ำกว่านี้นะสบายนะครับอันนี้ผมทดสอบให้ละ ปรับสูงแล้วก็ frame rate 45 นี่กำลังดีนะ สำหรับเกนชินนะครับ อุ่นๆนะทุกคน เล่นได้แบบสบายเลยนะผมว่า Helio G100 นี่จัดการความร้อนได้ดีเหมือนกันนะ ดูดิ อุ่นๆน่ะแล้วก็ผมเล่นเกมมาตั้งนานแล้วนะแบบนี้สบายครับเล่นกันแบบยาวๆเลยนะสำหรับงานวิดีโอสามารถถ่ายได้สูงสุด 2K 30 frame rate หรือว่าเราจะเลือก 1080p 60 frame rate แบบนี้ก็ได้นะดูตรงนี้มีระบบกันสั่นด้วยนะทุกคนถ้าเราเปิดระบบกันสั่นจะสามารถถ่ายได้ที่ 1080p 30 frame rate สำหรับกล้องหลักเนี่ยเราสามารถถ่ายได้ที่ความละเอียดสูงสุด 50 ล้านพิกเซลในส่วนของกล้องหน้าความละเอียดจะอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซลเดี๋ยวมาดูรูปและวิดีโอที่ผมไปทดสอบมาว่าเป็นอย่างไรบ้างไปดูกัน ในส่วนของเรื่องราคานะครับ Infinix Hot 50 Pro Plus ราคาจะอยู่ที่ 6,499 บาท โปรโมชั่นราคาช่วงเปิดตัวจะอยู่ที่ 5,899 บาท พร้อมของแถม Gift Box มูลค่า 999 บาท แล้วก็ในส่วนของ Hot 50 Pro ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ 5,499 บาท โปรโมชั่นช่วงเปิดตัวจะอยู่ที่ 4,999 บาท เขายังมีรุ่นเล็กอีก 2 รุ่นนะทุกคน สำหรับ Hot 50 เรายังได้ Helio G100 จอของเขาจะเป็นจอ LCD แล้วก็เรื่องชาร์จเร็วเนี่ย รุ่น Hot 50 จะชาร์จเร็ว 18 วัตต์ แล้วก็ในส่วนของน้องเล็กสุด Hot 50i ตัวนั้นจะใช้ชิป Helio G81 ตัวใหม่เหมือนกันนะ แต่เป็น G81 RAM 8 กิกก็คือแรมที่มากับตัวเครื่อง 4 กิกแล้วก็กดขยายแรมเพิ่มอีก 4 กิกรวมกันเป็น 8 กิกกล้องหลัง 48 ล้านพิกเซล แล้วก็ลำโพงคู่ อันนั้นก็คือ Infinix Hot 50i เอาเป็นว่าถ้าใครสะดวกราคารุ่นไหนนะ สามารถเลือกได้เลยนะครับ ก็จะมี 4 รุ่น Hot 50 Pro Plus Hot 50 Pro Hot 50 และ Hot 50i ถ้ามีงบหรือว่างบถึงนะ ผมแนะนำตัวนี้เลย Infinix Hot 50 Pro Plus ใช้งานดีพกพาไปไหนนี่เรียกว่าสะดวกอ่ะ ที่สำคัญเบาด้วย มีวางจำหน่ายทั่วประเทศรวมทั้งช่องทางออนไลน์ Shopee Lazada และ TikTok Shop เดี๋ยวผมจะโพสต์ลิงก์ปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์แรกให้ สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ